อ่ะ สวัสดีผู้รับชมรับฟัง <coughs> วันนี้วันที่วัน จันทร์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่ นะ ที่ยังไม่ทราบว่าตลาดนัด ว่ามีที่ไหนกันบ้าง แถวแถวไอ้ อำเภอชนแดนเนี่ย หรือว่า บริเวณใกล้เคียงก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นนู่นไปถึงไอ้เขาตาย ตะโค เออ ไอ้ทางไอ้จังหวัดพิจิตรอะ มันติดต่อกันเขตมันใกล้เคียงกัน วิ่งไม่ไม่ถึงไม่กี่กิโลก็ถึงกันแหละ ถึงไอ้อำเภอชนแดนเนี่ยของเพชรบูรณ์เนี่ย อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ มารับรู้กัน เกิดจะมีประโยชน์ กับพ่อค้าแม่ค้าใหม่ ไม่มากก็น้อย อ่ะเริ่มเลย วันจันทร์ วันจันทร์ตอนเช้ามีเทศบาลนะมีที่เทศบาล ชนแดน พอบ่ายมานู่น ตลาดแววหงส์ทับคอ หรือไม่ก็นู่น ตลิ่งชัน ไปตายทางดงขุยอะตลิ่งชัน เลยวัดวังการเหลืองไปสักหน่อยเลี้ยวซ้าย จะเจอตลาด ต่อมาวันอังคาร ตอนเช้า มีไหมล่ะ ไม่มี เออเราพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> ตอนบ่าย เย็นนั่นแหละบ่ายหรือเย็นก็อันเดียวกันแหละ มีที่จะข้ามหน้าวัดศิริรัตน์ แล้วก็ ดงขุย บ่ายเหมือนกัน แต่ที่ดงขุยเนี่ย มันก็ห่างจากท่าข้ามประมาณแปดกิโลเองนะ แล้วทางดีด้วย เส้นทางดีอะ ไม่ค่อยมีหลุมมีบ่อ ตลาดเขาใหญ่นะขุยอ่ะ โอ้ ทางเข้าสามช่องหมดนะ ทางเข้าตลาด ช่องกลางนี่เอารถยนต์ไปจอดได้เลย โอ้จอดได้หลายคันมาก ส่วนด้านริมริม ถนนชมศิลเวชสายไอ้ สะพานหินเพชรบูรณ์เนี่ยก็จอดได้ที่จอดรถเยอะแยะ รถขายข้าวขายของโอ้มากมาย เยอะเยอะจริงๆวันอังคารเนี่ย แล้วของกินก็มีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแกง ขนม พืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่างเยอะ ใครจะกินอาหารสำเร็จรูปนะ ส่วนมาก มีมากมาย ทั้งเสื้อผ้า ของกินของใช้ ไปแล้วไม่ผิดหวังแล้ว ส่วนวันพุธ ตอนเช้านู่นบขส ท่ารถเมล์ ชนแดนนู่นนะ แล้วก็ ถ้าให้คะแนนเต็มร้อยก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ขายดี คนคึกคัก ยิ่งไปเช้าๆยิ่งดี เช้าๆเนี่ยคนซื้อเยอะ สายมาหน่อยก็เริ่มบางตา ระหว่างหกโมงเช้าไปถึง สามโมงเช้าเนี่ยเยอะ แต่ถ้าหลังสามโมงเช้าไปแล้วก็เบาหน่อย แต่บางคนตื่นสายก็ไปก็ก็มีปะปลายปะปลาย ช่วงบ่ายก็นู่นแววหงส์ทับพ้อ ถ้าไม่เข้าทับพ้อก็นู่น ตลิ่งชันมันขุย โอ้โหวัดวังกาเหลือง นั่นก็ ตลาดใหญ่เป็นรูปตัวยูเลยนะ ต้องเพิ่มอ่ะเพิ่มร้าน กลายเป็นรูปรูปตัว เอ็ม เลยนะ เออ ไว้ เอ็ม ก็ ดับเบิล ละ รถเยอะ จอดกันทั้งทางเนี่ย ทั้งสองฝั่งทางเนี่ย มีแต่รถ เราคิดดูว่าเป็นรูปตัว ยู เป็นรูปตัวรูปตัว เอ็ม หรือ ดับเบิล เนี่ย มีรถทั้งสองฝั่งตลอด สายตลอดรูปนั่นแหละรูป U รูป W นั่นแหละ แล้วก็แถวนั้นนะ ในดง ไอ้คำว่าในดงก็คือว่าเขา ทำไร่ทำไร่ทำนาแต่ส่วนมากจะเป็นไร่นะไร่ข้าวโพดไร่ถั่วไร่งาไร่ปออะไรพวกเนี้ย เออ เขามีเงินนะ เออ มีตังค์ เขาอยากได้อะไรเขาก็มาหาซื้อข้าวซื้อของกัน แต่ถ้า ปีไหนแล้วก็ ฝนฟ้าไม่ค่อยดีก็คนจะบางหน่อย เพราะว่าพืชผล ไม่ค่อยมีขาย ก็ไม่ค่อยมีเงินซื้อ เออปีไหนฝนดีๆแล้วโอ้ คึกคัก ยิ่งกว่าในตลาดสดอีกนะ ยิ่งกว่าในเมืองอีกนะเออ เงินไปอยู่ในป่าเออในป่าในดง เขาก็เอา พืชไร่เขาไปขายแล้วเขามีเงินกัน คนในตลาดเนี่ย มีอาชีพค้าขายกันเนี่ย เขาก็ได้ เขาอยู่ได้เพราะ เนี่ย พืชผลนี่เนี่ยนำไปขายเขา เขาถึงอยู่ได้ไง ถ้าไม่ได้พืชไร่การเกษตรนี่เขาก็แย่ขนมทำมาจากอะไร นะ ถ้าหวานนี่ต้องมีน้ำตาลนะคนเขาปลูกอ้อยก็มีอ่ะ แต่ว่าทำจากอะไร ถั่วอ่ะถั่วเหลือง ถั่วเขียว ใช่ไหมขนมอ่ะ งา อะไรอย่างไอ้อะไรไอ้ กายศาสตร์เนี่ยมีทั้งถั่วนะงา อะไรถั่วเขาก็มีทั้งนั้นล่ะ เนี่ย เขามีของขายเพราะอะไรเพราะว่าชาวไร่ชาวนาอยู่ในดงเนี่ยปลูกเป็นแหล่ง เงินอันดับหนึ่งเลย ตลาดนี่ยังเป็นรองแต่เขาไม่มีนะเพื่อคนชาวไร่ชาวนาไม่ทำเนี่ยพืชไร่เนี่ยคนตลาดไม่มีของขายเลยเดี๋ยวผมมา เออ โอ้คึกคัก ไร่นาเขาเยอะ คนก็เยอะไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะเอออยู่ที่ไหนเนาะมีสักมีคนนะเออที่ไหนมี พืชมีที่ปลูก แหล่งอาหารนะก็บอกว่าแหล่งอาหาร คนเยอะ ขายดีอ่ะ ไปลองดูอ่ะ แต่ก็ต้องดูนะดูสถานการณ์ดูว่า ฝนฟ้าเป็นยังไง พืชไร่ ปีนี้เป็นไงฝนดีรับรองว่ารวยเขามีเงินเยอะ ไปขายก็ขายได้ พยายามหาของอะไรที่เออที่มัน ไปลองดู วันพฤหัสมาวันพฤหัสมั่ง ที่ไหนล่ะ โน่น ตะข้าม ตลาดเหนือ นั่นก็ไม่แพ้ดงขุยเหมือนกันไม่แพ้ดงขุยวันอังคาร ข้าวของกับคงกับข้าว หมูผัก ปลา สำเร็จรูปก็มี ทุกอย่าง ของกินของใช้ เออ พอๆก็วันอังคารเหมือนกัน พอๆวันอังคารในที่คุย เนี่ยวันพฤหัส วันศุกร์อ่ะ ตอนเช้าก็นน มันขุย แต่ว่า เขามีอยู่สามช่องอ่ะ ช่องกลางปิด ตลาดก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ก็พอขายได้ พอมาช่วงบ่าย นู่น ชนแดน อยู่หน้าปั๊มน้ำมัน เออปั๊มน้ำมันปอตอทอ ตลาดใหญ่ โอ้โห ถนน รถจอดกัน สามเลนเนี่ยเลนนึงต้องให้ให้ให้รถจอดละ รถยนต์วิ่งได้แค่สองเลนอ่ะ เขาวิ่งช้าๆวิ่งไวไม่ได้อันตรายคนเดินข้ามไปข้ามมา มาฝั่งโน้นฝั่งนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็ชลมุนกันหน้าดูอะ ตั้งแต่หน้าฟุตบาทนู้น พอเนื้อที่บริเวณก็โอ้มันก็ ขวางขวาง ด้านหน้านี่ยาวประมาณทักร้อยเมตรเลยมั้ง ด้านข้างก็อยู่ประมาณห้าสิบเมตร ห้าสิบหกสิบเมตรละ ก็เกือบร้อยเมตรแหละ ร้านค้านั่นแหละขายของกันอยู่ในนั้นเต็มไปหมด สารพัด ตลาดใหญ่คนคึกคัก ตัวไปก็ บางทีดู เหมือนจะขายดีวันจันทร์นี่นะ แต่ว่าที่จอดรถเลยสำคัญที่จอดรถอะไรนี่มันแอมัน มันแออัดเนาะ มันไม่เหมือนวัน วันจันทร์นะวันจันทร์ไม่ ที่จอดรถเยอะ ในวันศุกร์นี่โอ้โหมันลองไปดูเหอะขายดีแต่ว่า สัญจรไปมาต้องระมัดระวังตัวกันหน่อยละกัน เออ เขาก็จะมีไอ้ อะไรอ่ะ ตำรวจบ้านอ่ะ เขาคอย รักษาความสงบ ดูแลเรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ยจอดให้มันเป็นที่เป็นทางเขาก็จะ จัดให้เรียบร้อยอ่ะไม่ให้ไประเกะระกะ รถบนถนนใหญ่เขาหรอก อืม แล้วก็ปลอดภัยดี ก็มีคนดูแลอย่างเงี้ยเออ เหมือนเหมือนกับอาสาสมัครเลยเนาะ ก็ไม่รู้เขาได้เงินเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็คงจะได้ทางไหนทางหนึ่งอะเนาะ เนี่ยเขาจะมาทำให้เหนื่อยทำไมล่ะใช่ปะ